เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ Set 50 Index Future เนี่ยเรามองน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็ในส่วนของ แบงก์ชาติบ้านเราก็มีการปรับประมาณการ เศรษฐกิจโดยค่า GDP เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 4.9% จากเดิมที่ระดับ 4.6% ในปีนี้นะคะ แล้วก็ มองว่าทำให้ในส่วนของตัว Set 50 แล้วก็ S50 S13 เนี่ยดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรง แต่ว่า วันนี้เนี่ยก็มองว่ายังต้องติดตามในส่วนของประเด็นเรื่องการประชุมของ BOJ ขณะที่ปัจจัยภายนอกที่อาจจะเป็นแรงสนับสนุนให้มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 965 จุดได้ต่อสำหรับในส่วนของ S50 S13 เนี่ยมองในเรื่องของ ข่าวที่ว่าผู้นำพรรครีพับลิกันในสภาคองเกรสเนี่ยอาจจะมีการอนุมัติการขยายในเรื่องของการปรับเพิ่มเพดานหนี้ออกไปอีก 3 เดือนในสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องดูว่าจะมีผลของการหารือออกมาในทิศทางใด แต่ว่าถ้าดูในส่วนของตลาดภูมิภาคในช่วงเช้านี้เนี่ยก็ บางตลาดก็มีการปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อย แต่ว่าบางส่วนเนี่ย ปรับตัวลดลง โดยเฉพาะในส่วนของดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นเนี่ย ปรับตัวปิดลบลงมาประมาณเกือบ 1% ก็ มองว่าน่าจะยังคงต้องตามดูในเรื่องของ ผลการประชุมของ BOJ ว่าจะออกมาเป็นไปตามที่นักลงทุนมีการคาดการณ์แล้วก็เก็งกำไรมาในช่วงก่อนหน้านี้หรือไม่ ส่วน นักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิอีกครั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์ โดยเมื่อวันศุกร์เนี่ย ซื้อสุทธิใน Safety Index Future ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 อีก 806 สัญญา แล้วก็ซื้อในตลาดหุ้นประมาณ 1,482 ล้านบาท ก็ดูเหมือนว่าจะยังคงเป็น ปัจจัยหนุนต่อทิศทางของตัวดัชนี Set 50 แล้วก็ S50 S13 อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าน่าจะทยอยทำกำไร S50 S13 สำหรับผู้ที่เปิดรอไว้ในช่วงที่ปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ 965 จุด แล้วก็ ยังให้วางจุดตัดขาดทุนไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงถ้าหากว่าหลุดระดับ 950 จุดลงมา ส่วนสถานะใหม่แนะนำเป็นเพียงการเก็งกำไรในฝั่งรอง ถ้าหากว่ายืนเหนือระดับ 950 จุดได้ ส่วน Gold Future เนี่ยวันนี้เรามองว่าน่าจะยังไม่น่าจะไปไหนได้ไกลในช่วงที่นักลงทุนยังจับตาดูในเรื่องของการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่น โดยทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยยังคงไม่สามารถ ปรับตัวขึ้นทะลุ 1,695 เหรียญขึ้นไปได้แม้ว่า ตัวเลข GDP ของจีนเนี่ยจะออกมาค่อนข้างดี แล้วก็มีความคาดหวังในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบปลายเปิดจาก BOJ แต่เมื่อวันศุกร์เนี่ยการรายงานตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐที่ร่วงลงกว่าที่คาดก็ดูเหมือนจะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำให้ย่อตัวลงมาอีกครั้งโดยเช้านี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆระดับประมาณ 1,690 เหรียญต่อออนซ์ ขณะที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็กลับมาแข็งค่าเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก โดยในเรื่องของประเด็นการเพิ่มเพดานหนี้ก็ยังต้องตามดูว่าจะมีการขยายระยะเวลาอำนาจในการขอกู้ของรัฐบาลกลางออกไปอีก 3 เดือนหรือไม่ในสัปดาห์นี้ ยังมองว่าน่าจะเป็นประเด็นที่สร้างความผันผวนต่อราคาทองคำ วันนี้เนี่ยมองกรอบการเคลื่อนไหวตัวทองคำสปอตน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ 1,680 ถึง 1,695 เหรียญต่อไปในช่วงที่จับตาการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่น ส่วน GFG 13 เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ 23,890 ถึง 24,100 บาท โดยถ้ามองในส่วนของค่าเงินบาทเองเนี่ย ยังคงเป็นแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง สำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงมองว่าถ้า GFG 13 ยังไม่ผ่านระดับ 24,200 บาทขึ้นไปก็ยังสามารถให้คงถือสถานะ short ต่อได้ ส่วนสถานะใหม่ก็ยังมองเป็นจังหวะที่ดีดตัวแล้วก็เข้าเปิด short แต่ถ้าหากว่าผ่าน 24,200 บาทขึ้นไป แนะนำให้ปิดสถานะ short ทั้งหมดแล้วก็กลับมาเปิด long ตาม แนวโน้มการปรับตัวขึ้นต่อไปทดสอบระดับ 24,240 แล้วก็ 24,350 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยเรามองแนวโน้มน่าจะบวกขึ้นได้ก่อน แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยมองการเคลื่อนไหวก็ไม่น่าจะไปไหนได้ไกล เช่นเดียวกับในส่วนของราคาทองคำก็น่าจะยังทรงตัวเพื่อรอดูในเรื่องของการประชุมของธนาคารญี่ปุ่น แล้วก็ในส่วนของ การประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนเพื่อหารือในเรื่องของประเด็นหนี้สิน แล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัวอยู่ หลังจากที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ค่อนข้างสดใส แล้วก็คาดการณ์จาก IEA ว่าอุปทานน้ำมันในปีนี้เนี่ยจะตึงตัว แต่ว่าในส่วนของอุปสงค์น้ำมันเนี่ยน่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้น โดย ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนที่หนุนในเรื่องของอุปสงค์ที่จะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในปีนี้ ซึ่งก็มองว่าเป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่เข้ามาหนุนราคาน้ำมันหลังจากที่ในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองในตะวันออกกลาง แล้วก็การเจรจารอบล่าสุดระหว่างอิหร่านกับหน่วยงานด้านนิวเคลียร์ของ UN เนี่ยยังไม่ได้ประสบความก้าวหน้า ใดๆเพิ่มเติม โดยราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยปรับตัวขึ้นไปเหนือระดับประมาณ 111 เหรียญ มองว่า ในส่วนของ วันนี้เนี่ย ที่บอกว่าน่าจะทรงตัวก็น่าจะส่งผลให้ในส่วนของ BRG 13 เนี่ย มีแนวโน้มที่อาจจะเปิดแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปใกล้ระดับ 3,320 บาทก่อน แต่ว่าเนื่องจากค่าเงินบาทเนี่ยยังกดดันต่อเนื่อง ก็คงจะต้องดูว่าจะยืนเหนือระดับดังกล่าวได้หรือไม่ ดังนั้น ถ้าตัว BRG 13 เนี่ยยืนเหนือระดับ 3,320 บาทได้อาจจะต้องพิจารณาปิด short แล้วก็กลับมาเปิดสถานะ long ตามแนวโน้มการปรับตัวขึ้นทดสอบระดับ 3,360 บาทต่อไป ส่วน USD Future วันนี้เรามองแนวโน้มก็น่าจะยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่าลงต่อ โดยในส่วนของค่าเงินดอลลาร์เทียบกับบาทยังคงทำ new low อย่างต่อเนื่อง ความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องเพดานหนี้ของสภาคองเกรสก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปัจจัย กดดันต่อสกุลเงินปลอดภัยอย่างดอลลาร์ ขณะที่ fund flow จากต่างชาติเนี่ยยังไหลเข้ามาในประเทศแล้วก็ทำให้เงินบาทแข็งค่าต่อ มีการเข้าซื้อในตลาดตราสารหนี้เมื่อวันศุกร์อีกกว่า 8,200 ล้านบาท ตัว USD F13 จึงมีแนวโน้มปรับตัวลงทดสอบ ระดับ 29.75 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐตามค่าเงินบาทในตลาดสปอต ยังแนะนำให้หาจังหวะเข้าเก็งกำไรฝั่ง short USD F13 ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 29.85 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ